ผมไพบูลแสงเดือนแล้วก็น้องกระต่ายพันธิพาแล้วก็พี่ทนายนะครับวันนี้เราออกมาถแถลงการหรือจะมาขอบคุณพี่พี่เอซด้วยนะครับวันนี้เราออกมาแถลงประเด็นที่เป็นประเด็นต่างๆที่มันส่งผลกระทบส่งผลกระทบต่อผมแล้วก็ตัวน้องกระต่ายเองกระทบทางด้านชื่อเสียงทําให้พวกเราเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยซึ่งเราจะไม่กล่าวถึงว่าใครที่ท,ที่กล่าวถึงพวกเรา แต่เราจะออกมาพูดถึง3ประเด็นหลักๆเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องเมื่อ3ปีก่อนมันจบไปแล้วเราจะไม่พูดถึงนะครับ,บเราจะต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นใหม่ผมแล้วก็แฟนเก่าของผมเราต่างมีครอบครัวใหม่กันหมดแล้วเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับกับน้องกระต่ายอย่างที่เราถแถลงข่าวไปรอบแรกๆนะครับว่าตอนนี้เรามีพยานรักหนึ่งคนนะครับตัวเล็กน้องเพลินเพลงผินนะครับ ซึ่งมันก็เกิดจากความรักของพวกเราเกิดจากความเข้าใจซึ่งของพวกเราสองคนนี่ต่างที่จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายผมได้เริ่มต้นใหม่กับน้องกระต่ายก็ก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพวกเรานะครับก็ก็ต้องชี้ชี้แจงตรงนี้ว่าเราจะไม่พูดถึงประเด็นทั้งทั้งสามปีที่แล้วเมือ่อเมื่อก่อนนะครับอยากอยากมาเล่าถึง ส่วนที่เป็นประเด็นดราม่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาเรื่องของผมแล้วก็เรื่องของลูกชายก็คือน้องสายแนนน้องสายแนนอยู่กับผมตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อสามปีแล้วตั้งแต่เกิดก,ก,ก,ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนที่เราแยกทางกันเมื่อสามปีที่แล้วสายแนนก็อยู่กับผมที่มีประเด็นดราม่าบอกว่ามีการกีดกันระหว่างแม่กับลูกไม่ให้พบกันอันนี้ผมขอออกมาชี้แจงตรงนี้นะครับว่า เราไม่เคยกีดกันไม่เคยห้ามแล้วก็ไม่เคยบอกว่าห้ามมาเจอลูกเราทุกๆครั้งนะครับตั้งแต่เราเราแยกทางกันอยู่แล้วผมก็ให้สิทธิ์ของแม่ของเขาเขามีสิทธิ์ความเป็นแม่อยู่แล้วครับที่จะมาหาลูกตอนไหนมาเวลาไหนวันไหนเราก็ยินดีเราก็ยินดีไม่เคยปิดกั้นนะครับและที่สําคัญต่อจากนี้ก็สามารถมามาหาจะมารับไปอยู่ด้วยหรือจะมาพาไปกินไปเที่ยวซื้อเสื้อผ้า อันนี้ผมแล้วก็ครอบครัวไม่ได้กีดกันไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่สายแนนอยู่กับผมทั้งทั้งสามปีที่เราแยกทางกันนะครับผมก็เลี้ยงดูเอาตรงๆผมผมรักมากครับผมเลี้ยงดูลูกผมด้วยความรักผมไม่เคยสอนในส่วนที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ เล่นเกมหรือเล่น,เล,นเล่นโทรศัพท์มือถือผมผงจะเครียดแล้วก็ซีเรียสกับลูกๆตรงนี้ฉวนยังอยากให้เขียนหนังสือแล้วก็พาทํากิจกรรมพาร้องเพลงกับพี่ๆพ,พ,พาเล่นอนที่สําคัญเลยผมก็พาเข้าโรงเรียนที่ที่ดีโรงเรียนระดับจังหวัดเลยนะครับโรงเรียนปฐมวัยที่เขาได้ได้เรียนพัฒนาการทั้งด้านภาษาแล้วก็ได้อยู่กับผมวันไหนที่ผมไม่ได้ไปทางานต่างจังหวัดผมก็ไปรับไปส่งที่โรงเรียนก็มีนะครับเมื่อเมือม่อเมื่อหลายๆครั้งที่ ผมไม่ได้อยู่ด้วยผมไปทํางานอันนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็มีคุณย่าามีมีน้องมีลูกมีหลานแล้วก็มีพี่ที่เป็นแม่บ้านอยู่คอยไปรับไปส่งแล้วก็ดูแลน้องสายแนนเป็นอย่างดีครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเลี้ยงลูกดีมากๆเลยแหละครับแม้แต่การตัดเล็บเท้าเล็บมือเนี่ยผมเป็นคนตัดให้แทบก็ผมตัดเองทั้งหมดแหละครับเพราะว่าที่อยู่ด้วยก็มีแต่คนแก่ก็มีคุณแม่แล้วก็คนอื่นอาจจะไม่ได้ใส่ใจเท่ากับผมผมเลี้ยงดูลูกดีมากไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ต่อจากนี้จะมาหาวันไหนเวลาไหนเราก็ยินดีแล้วก็ไม่ว่ากันครับผมอ่ะประเด็นต่อไปของน้องกระต่ายครับค่ะส่วนประเด็นที่สองเนะะื้อค่ะกระต่ายกระต่ายจะขอออกมาปกป้องแฟนเพลงของกระต่ายทุกๆคนเรื่องการแสดงความคิดเห็นและการสนับสนุนให้กำลังใจพวกเขาเพราะว่าทิพานมามีการไข้อมูลกับรายการไา้การหนึ่งว่าเข้าทั้งสองคนไฮเอฟซีของเขาทั้งสองคน ไปคอมเมนต์ไปด่าในโพ์ของเขามือนีกระตายขอฉีดแจงตรงนี้เลยเด้อค่ะว่าแล้วก็ขอออกมาปุกปองพีเอฟซีทุกๆคนของกระตายขอชี้แจงเลยนะคะว่าพี่พีเอฟซี FC ของกระตายทุกๆคนมีวุฒิภาวะด้านอารมณ์จิตใจและสติปัญญาที่ดีสามารถแยกแยะพิจารณาวิจารณญาในการแสดงความคิดเห็นพี่พีเอฟซี FC ของกระตายทุกๆคน ที่ได้แสดงความคิดเห็นล้วนแล้วตงแต่ได้เห็นและการรับรู้ในสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นที่พี่พเขาได้มาแสดงความคิดเห็นให้กําลังใจพวกเรากลับมีพวกเรกียนคีย์บอร์ดที่รับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียวมาด่าแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของพี่ๆ FC ของหนูใช้ถ้อยคําที่รุนแรงมือหนีกระตายจึงขอออกมาปกป้องพี่ๆ FC ของกระตายทุกๆคน กระตายต้องขอขอบคุณวีพีเอฟซีทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจคอยสพอร์ตกระตายพณนนิพาคถ้าบมี่วีพีเอฟซีทุกๆคนค,นคนอยให้กำลังใจคอยสพอร์ตกระตายพณนิพามือหนีกระตายพณนนิพากษ์กับสีมี่มือหน,น,น,นีต้องขอขอบคุณวีพีเอฟซีทุกๆคนด้วยค่ะกระตายฮักวีพีเอฟซีทุกๆคนต่อจากนี้กระตายสีขอสังสรรผลงานเพลงออกมาให้วีพีเอฟซีทุกคนได้รับชมรับฟังกระตายสีขอมอบความสุข ผ่านเสียงเพลงทรงต่อไปอย่างวิปปิเอฟซีทุกๆคนค่ะขอบพ้ณค่ะครับแล้วก็มีประเด็นหนึ่งนะครับไปกลับไปประเด็นแรกนะครับผมพอดีผมข้ามให้ให้ให้น้องกระต่ายพูดก่อนเมื่อกี้ก็ประเด็นแรกผมจะพูดถึงการใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์ศรีของเรานะครับวันนี้ที่ที่เราออกมาเราไม่ใช่ว่าเราจะฟ้องจะฟ้อง,จะ,องจะฟ้องอย่างเดียวแต่นี่คือสิทธิ์นี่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 คือข้อมูลที่เราจะใช้สิทธิ์ในการ เรียกร้องทางกฎหมายว่าบ,บางครั้งการลุก,กล้ำการทรําเกินขอบเขตหรือการวิจารณ์มันก็มากเกินไปทําให้เราเ,เสียชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์ศรีของเราเนื่องจากที่ผ่านมานะครับมีผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์ในในโพสหรือ Facebook ต่างๆโดยเฉพาะ Facebook ส่วนตัวของเราเองมันเป็นพื้นที่ของเรานะครับมีการคอมเมนต์ดุรแรงว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยไปในทางที่เสียหาย ซึ่งทำให้ผู้อื่นนะครับหรือแฟนเพลงเราเนี่ยเข้าใจผิดโดยเฉพาะแฟนเพลงที่เคยสนับสนุนสน่งเสริมผลงานของเรามานะครับเข้าใจผิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับตอนนี้เราได้ดำเนินคดีโดยการยื่นฟ้องไปที่เรียบร้อยนะครับโดยหากมีบุคคลใดๆอันนี้คือข้อ,ขอ,อเอกสารบางส่วนที่ที่เรายื่นฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่หากมีบุคคลใดๆน,น,น,นับจากนี้นะครับถ้า มีการเข้ามาด่าหรือเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด่าทออะไรต่างๆที่ทําให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นต่อเราแล้วก็พี่ๆเอฟซของเราด้วยนะครับใช่ค<ช>่ะเราเรายืนยันนะตรงนี้เราก็จะดําเนินคดีตามกฎหมายคือผมเห็นบางทีผมก็ก,ก็รู้สึกเสียใจที่ <S <S พี่ๆเราที่เขาคอยสนับสนุนเป็นกําลังใจเราแล้วเข้ามาให้กําลังใจเราแต่ก็โดนเกลียนคีย์บอร์ดเข้ามาด่าเขาอันนี้ถ้าจะด่ามาด่าผมได้ผมให้ด่าแต่ขอให้ด่าพอประมาณ อยาก้าวล้ำอยาด่าถึงบุพปการีอยาด่าถึงบุคคลที่สามที่สี่เขาไม่รู้เรื่องเลยครับและเรื่องราวที่เกิดขึ้นหมดมันเป็นเรื่องของผมกับเขาแค่สองคนครับมันเป็นเรื่องภายในด้วยซ้ําไปเราไม่กินในที่ลับแล้วออกมาไขในที่แจ้งแน่นอนครับโอเคครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับเราขอขอบคุณอันนี้ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเรามาขอบคุณหลายรอบแล้วนะครับขอบคุณพี่พี่เอฟซีพี่พี่แฟนเพลง แล้วก็ที่สําคัญเราต้องออกมาขอโทษด้วยนะครับใน,ใน,ในเรื่องประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นวันนี้เราไม่มีอะไรที่ที่จะมามอบให้พี่พี่นอกจากเสียงเพลงแล้วก็ผลงานที่เราจะทําและเราก็ต้องขอโทษจากใจจริงด้วยที่ทําให้พี่เอฟซี FC ต้องได้รับผลกระทบจากส่วนนี้นะครับผมเห็นบางทีผมก็รู้สึกว่าใจหายนะครับที่อยู่ดีๆคนที่เขาคอยรักคอยสนับสนุนเราเรามาโดนคนอื่นที่เป็นเกียน์คีย์บอร์ดโดยไม่รู้เบื้องลึก เบื้องหลังอะไรต่างๆแล้วมาคอมเมนต์ด่าเอาสนุกเอามันแบบนี้ผมว่ามันไม่โอเคครับผมขอคุณพี่ๆนะครับเราเรามาช่วยกันสร้างสรรค์ผลง,งานดีกว่าแล้วก็สนับสนุนในส่วนไหนที่พวกเราผิดพลาดไปหรือว่าพวกเราทําไม่ดีต่อสังคมอันนั้นเราก็ยอมรับความวิาพากษ์วิจารณ์แล้วก็ไม่ไปโต้แย้งใ,ใดๆทั้งสิ้นนะครับมีหลายๆคนที่มาให้กําลังใจเราพี่ๆเอฟซีทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ทักแชทส่วนใหญ่จะเป็นทักแชทแล้วก็โทรโทรมาส่วนตัวนะครับทั้งผู้ใหญ่ในวงการ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งความหมองใยมาให้เราอันนี้เราทราบซึ้งแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงมีแต่ขอบคุณบ้างที่ผมก็ร้องไห้นะครับว่าทําไมเรามาอยู่ในจุดตรงนี้คนให้เป็นคนสาธารณะแต่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าเรากําลังเป็นคนสาธารณะจริงทั้งๆท,ท,ที่เราอาจจะอยากเป็นคนธรรมดา4ี่หปีที่ผมทํางานเบื้องหลังผมแทบจะไม่อยากอยู่ข้างหน้าเลยนะครับแต่มาวันนี้พี่ๆเอฟซีแล้วก็แฟนเพลงทั่วประเทศทั่วโลกอยากให้ผม เป็นบุคคลสาธารณะเป็นแบบอย่างนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะตอบแทนน้าใจพี่ๆได้ก็คือสิ่งที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราก็จะช่วยเหลือในส่วนนั้นให้มากที่สุดเท่าที่แรงเรามีและที่สําคัญเราจะสร้างสรรผลงานเพื่อตอบแทนกําลังใจจากพี่ๆีเอฟซีบอกตรงๆเลยว่าพี่ๆเอฟซีของพวกเราเนี่ยเป็นเอฟซีที่ที่ที่ดีมากและส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็โทรวันหนึ่งผมรับสายวันวันนั้นเนี่ยคือตอนเกิดเปรินดาม่าใหม่ๆ ที่เโทรมาผมผมร้องไห้นะว่าเราเรายังมีคนที่คอยให้กําลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนในผลงานของเรานะครับต้องขอบคุณพี่ๆเป็นอย่างสูงขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณพี่ๆเอฟซีที่คอยสนับสนุนและต่อจากนี้เราสัญญาว่าเราจะสร้างผลงานให้ดีแล้วก็สม่ําเสมอเพื่อตอบแทนพี่ๆแฟนเพลงที่รักเราเราก็รักพี่ๆเหมือนกันนะครับขอบพระคุณมากมากครับขอบคุณค่ะ